เอเคอร์ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้หาวง่วงนอนเหรอ อ่ะ ยายเอาข้าวมาให้กิน ฝึกต่ออีกนิดนึง เดี๋ยวคุณยายมีเรื่องจะมาเล่าให้ผู้ติดตามเอเคอร์ฟัง ต้องกินข้าวก่อน อ่ะ รอ รอก่อน รอ รอ กิน <laughs> กินได้ เก่งมากครับ เก่งมาก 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 รอก่อนนะ รอ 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 กินได้ เก่งมาก เก่งมาก วันนี้คุณยายมีข่าวดีเกี่ยวกับเอเคอร์ จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง ตอนนี้ขอกินข้าวก่อน อ่ะ รอก่อนนะครับ งอนแล้วเหรอ รอ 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 กินได้ เก่ง เก่งมากๆ เก่งมากๆเลย รอ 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 เอเคอร์ รอ รอนะ รอ รอ รู้อยู่ว่าหิว รอ รอ ดูตาเขาดุ รอ รอก่อนนะครับ รอ รอ กินได้ กิน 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 โอเค ถ้าว่ากินก็กินนะ รอก็ต้องรอ ฟังนะครับ รอ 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 กิน กินได้ กินได้ เก่งมากๆ เก่งจังเลย เก่งจังเลย เป็นไงลูก แม่ป๊อปปี้ไปไหนอ่ะ ไม่เห็นแม่ป๊อปปี้เลย ทำไมเขาทิ้งไป วันนี้คุณยายจะมาเล่าให้ฟังนะคะ มีผู้ติดตามแนะนำว่าให้เอาน้องไปฝึก ให้ถูกวิธีก่อนที่น้องจะโต ถ้าน้องโตมากกว่านี้ 4-5 เดือนน้องจะฝึกยากขึ้น น้องจะ ปฏิบัติ ไม่ค่อยจะปฏิบัติด้วยเนาะ คุณยายเมื่อวานก็เลย พาน้องไปหาครู ได้ที่เรียนแล้วค่ะ ได้ที่ฝึกแล้ว ต่อไปเอเคอร์ก็จะเป็นนักเรียน ใช่ไหมครับ ต่อไปเอเคอร์ก็จะเป็นนักเรียนไปโรงเรียน เห็นไหม ได้เป็นนักเรียนแล้ว เราก็จะไปฝึกอยู่ สถานที่ก็อยู่อุดรธานีค่ะ ก็ได้ครูฝึกซึ่งเป็นครู เขาเคยฝึก สุนัขให้ ตำรวจทหารนะคะ สุนัขดมกลิ่นผู้ร้ายนะคะ เขาก็ ยินดีที่จะฝึกให้ เขาก็เป็นห่วง ดูตาเขา เขาก็เอาค่าฝึกไม่แพงค่ะ 2 เดือน 2 เดือนเขาก็คิดราคา 14,000 แล้วก็มีค่าอื่นๆอีกนิดหน่อยนะคะ ก็ถือว่าไม่แพงค่ะ ก็เพิ่มเป็นค่าอาหารบ้าง ค่า ที่พักอะไรประมาณเนี้ย เสร็จสรรพก็คงจะอยู่ที่ประมาณ 20,000 อยู่กับเขา2 เดือนใช่ไหมลูก เอ๊ะเคยจะไปอยู่กับครูฝึก2 เดือนใช่ไหมครับ เห็นไหม คนติดตามเขาแนะนำให้หนูไปอยู่กับครู เขาเป็นห่วง เอ้า ทำไมล่ะลูก ไปไหม เอเคอร์อยากไปไหม มันก็ดีนะคะไปฝึก อย่างถูกวิธี เราก็ไม่ต้องยุ่งยากมาเดาว่าจะทำยังไงกับเขา2 เดือนนี้เขาจะ รับเอเคอร์ในวันที่3พฤศจิกาใช่ไหมแจ็ค ไปวันที่3พฤศจิกายนหนูก็จะเป็นนักเรียนโคง อ่ะเอาอีกเหลือหลายคำ รอนะครับรอ รอ รอ รอตามที่ฝึกดูในอันนี้ก็ประมาณวันที่3หรือ4น้องเขาก็เริ่มเข้าใจคำสั่งนะคะ รอ กิน นะคะ พอบอกรอเขาก็รอบอกกินเขาก็กิน เขาก็จะฝึก รู้สึกว่าจะ เป็นสุนัขที่ฝึกไม่ยากเท่าไหร่ อ่ะเอเกอร์ครับ รอรอ ดูเขารอ <laughs> น่ารักไหมคะรอเอเกอร์รอ กิน <laughs> โอ้ยเอเกอร์เอ้ยเกิดมากัดคนลูก เกิดมาเป็น สุนัขดุร้าย เห็นไหม หนูก็เลยต้องไป ให้ครูฝึก <laughs> ก็น่าสงสารนะคะ อ่ะรอลูกรอ รอ รอนะครับ รอรอรอ รอรอ รอ กิน กินได้ ไหน เก่งมากเก่งจังเลย เอเคอร์เก่งจังเลยลูก อ่ะมีหลายลูก มีหลายลูกหนูต้องรอนะคะ ในนี้เดี๋ยวรอ รอ รอนะรอรอรอ รอ รอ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  รอลูกรอ กิน กินลูกเดียวนะคะ เหลือ4ลูกรอ เดี๋ยวก็รอก่อนรอลูก รอ กิน ให้อีกลูกหนึ่ง อ่ะยายให้ลูกหนึ่ง โอเค รอก่อนรอ รอ รอนะรอก่อน กิน พอแล้วเอาลูกเดียวลูกรอก่อนรอรอ รอ กิน กิน โอเค อีกลูกเดียว รอนะ รอ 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 กิน เก่งครับ เก่ง คุณยายก็ไม่รู้ว่าครูฝึกเขาจะฝึกอะไรให้หนูบ้าง เขาไม่ให้เจ้าของเข้าไปเกี่ยวข้องเลยนะคะ ไปเยี่ยมไปดูน้องอย่างนี้เขาก็ไม่ให้ไป ใน2 เดือนนี้เขาบอกว่า อนุญาตให้เข้าไปแอบดู น้องได้ครั้งเดียว เห็นไหมเขาให้คุณยายไปเยี่ยมหนูได้ครั้งเดียวเท่านั้นใน2 เดือน แล้วหนูจะไม่ลืมคุณยายเหรอลูกฮะ แล้วหนูจะไม่ลืมคุณยายเหรอ หนูจะไม่ลืมคุณยายเหรอ
ลองใช้การ์ดจอ
พอก่อนเนาะเขาไม่สบายค่ะ กินทีละเยอะๆไม่ได้ อันนี้มันเขาเป็นอะไรไม่รู้เนี่ย อันนี้น่าจะมาจากอวัยวะข้างในเขา
ลองใช้ของเรา
มันต้องเป็นอะไรอยู่ข้างในค่ะ แล้วมันก็เป็นเนื้อนูนๆขึ้นมา เพราะว่าปกติที่เขาเอามาทิ้งครั้งแรกนี่ น้องเอเคอร์นี้ป่วยหนักเลยค่ะ ป่วยหนักแล้วก็ท้องกลาง ท้องกลางเท่ากับกระด้งเลย เบ้อเริ่มเลย แล้วก็อันนี้ก็ นูนขึ้นมาเยอะมาก มันเป็นตำแหน่งของอะไรไม่รู้ตรงนี้ไม่น่าจะใช่ปอดนะคะ มันจะเป็นอวัยวะ หรือมันเป็น แบบสไตล์ของพันธุ์ของน้องก็ไม่รู้เนาะ ยายก็ไม่ได้ไปดูว่าตัวอื่นเขาจะมีไหมเนี่ย ที่มันขึ้นมา2ตุ่มสูงๆนี่ค่ะ เห็นได้ชัดเลยนะคะ มันเป็นเฉพาะพันธุ์ของน้องหรือเปล่าก็ไม่รู้ ถ้าไม่ใช่ก็แสดงว่า อาจจะมาจากที่น้องไม่สบาย มาครั้งแรกนี่เขาพุงกลางเลยค่ะ เหมือนกับลำไส้เขาไม่ระบายอะไรออกมาเลยนะคะ ก็เลยเอาไป รักษาที่โรงพยาบาลในจังหวัดอุดรธานี เป็นไรลูกจะอ้วกเหรอ เดี๋ยวคุณยายเอาลง มาแม่หันมาก่อน ไหนลูกนะ เก่งจังเลย วันนี้เดี๋ยวคุณยายเอาลงเนาะ กินน้ำก่อน